เออชอบกิน
อืมอืมอืมข้าวติดบ่เป็นหยังลูกเล่มกินไปสิปัดทิม กินไหม หยิบคำน้อยๆเด้อเพชรเด้อลูกเด้อ
อืม
โดย
อ๋อ
แซ่บบ่ลูก
อ๋อ
อืมฮือแต่ฮือแต่มึงเนี่ย พูดอะไร อย่าจับลูกเลยล้างมือแล้วโน่โน่โน่ป้าป้า ขี้พุ่นได้ห่านมือเปื้อนแล้วเด้ไม่เว้า กินลูก
อยู่ อยู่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 แหละ
เออกินกิน จกเอาข้าวนะจกข้าวกิน จกข้าวนะมันเผ็ดได้
ไอ้ชิ
อืม อืมกินลูก
ได้ดู ได้ดูแน่
หืม
ได้ดูแน่
อืมอืมอืม จำกิน อืมเผ็ดมาเผ็ดก็กิน แดดก็ได้
นั่นจะถ้าหอม
อืมใช่ข้าวผอมจำกินลูกอืมแซ่บดี ลูกคอย กินง่ายแท้ลูกคอย เผ็ดมาเผ็ดเมยังเผ็ดบลากินได้เฉย
อยู่จีนได้เฉย
อืมเก่งอ่ะเนาะ เอาข้าวอยู่อ่ะ
เธอจีเชื่อดิว
อืม กินลูก อืมเก่งแท้ลูกคอยเก่งแท้ อืมจกอ่ะ
เชื่อดิวเนี่ย
อืมเปิ้นลูกเปิ้น ไม่ว่าจะไปนั่งทางนั้นมันฮ้อนไม่ว่าแดดช่องอ่ะ อืม มันฮ้อนโพดนะหาหาหานี่บอก แดดก็ได้เนาะล่ะเนาะ ลมก็แห้งแท้ อืม
ยังมีเป้าอยู่เลย
อืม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 ไม่ยืมไม่ยืมอ่ะ อืม อืมแดดเอ้ยแดด
อืมบาย
อืมแซ่บบ่ลูก
แซ่บ พี่ผม
น้ำมันหลุดแล้วยังปัดออกลูก
อยู่บ้านแล้ว
อืมเก่งแท้ลูกค่ะ
เต้ยาตกแล้ว
อืม
เดินลงไป
อืม เอาอีบ่เขา
เอา
อืมแซ่บอยืนเขาอยู่น่ะเนาะ อืมลองข้าวก็เป็นอืม เป็นลูก
ไม่ แล้วเจ้า ชงตักกินตรงพัน
อืม
ใส่ลงไป
อืม
เอาเจ้าอยู่เลย
โอ้ยลืมลืมลืมขอโทษขอโทษ อืม เส้นหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง ถ้าบอจอน
โดยลูก
ถ้าดูบอจอน
อืมอืมอืม
หนึ่งถ้าเจ้า ตะมุ่ง
อืมอ่ะ อืม ลูกคอยกินง่ายแท้นะลูกเนาะ อย่าเอาลายลายเพชรโปดได้หัน เอาน้อยนึง เออมันตื่นตามันตื่นตา <laughs>
ลงไป ใส่ลงไป
อืม น่ากินพร้อมอ่ะ ใช้น่ากินพร้อม อืมกิน อืมอืม แค่บลูก
ไม่
อย่าจับโลเล่ได้ คือนะมันอันนั้นได้ แสบตาได้ลูกเอ้ย
เจ็บตา
อืมแสบตา
เจ็บตาเจ็บตาพี่น้อง
อืม
ทำไม
มาอ่ะมาอ่ะ
เจ็บตาเจ็บตาเรา เราชอบอะไร เจ็บตา
อืม
ปอมมัน ใส่ลงไป
อืม
ใส่ลงไป
<laughs>
นี่ฟ้าว
โดย
ก็ก็
โดย
ใส่ลงไป
<laughs>
ใส่ลงไป
ใส่ลงไปบ่
ใส่ลง
กินเลยบ่
ใส่ลงไป
อืมอร่อยมาก เอาไหมลูกมันตกเอาไหม อืม อร่อยมาก
นั่งเป็นจานจริง
หืม
เป็นจานจริง
แบ่งกันกินบ่ลูกจำกินเสียลูกจำกินเสีย